สวัสดีครับผมกับตอนนี้ครับผมก็อยู่ที่วัดปู่ 40ครับผมเนาะ หลังจากที่ผมนำไล่ซื้อมาให้ปู่ครับผมอ่านไล่ซื้อแล้วเนาะครับผมเนาะ ผมอ่านไล่ซื้อในช่อง พหัสคนเดิมครับผม ก็มาตามตัวเลขแฟนคลับทั้งช่องครับผม กับมาพอยังซักเนาะครับเนาะ อยู่กับปู่ครับผม ผมก็เลยจะถามพ่อยังศักดิ์ครับผมว่า พ่อศักดิ์ งวดนี้จะฟันธงตัวใดนะครับเนาะกับปู่ครับผมกับปู่ 40ครับผมเนาะ งวดนี้จะฟันธงตัวใด ถ้าใครอยากบูชาเหรียญครับผมเนาะหลวงปู่ทวดครับผม ทักไลน์มาที่ 0806912812 ครับผม ผมจะนำรายชื่อนะครับผม ของคนที่สั่งจองไป มาให้ปู่เปิดดวงทำพิธีเปิดโชคเปิดลาภให้แฟนคลับทางช่องที่สั่งมาครับผม ก็ตามไปหาปู่ครับผมก็มีญาติโยมมาหาปู่หลายนะครับเนาะ ไม่เว้นครับผม ตั้งแต่ผมดูตอนมื้อเช้านี่ครับผม บ่ขาดเลยครับผม มีคนมาหาปู่หลายมาก ก็ตามไปหาปู่ครับผมเนาะว่างวดนี้ปู่จะให้ตัวใดฟันธงตัวใด กับพ่อใหญ่ศักดิ์ครับผม อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ นี่นะครับเนาะ มาหาปู่ 40ครับผมกับมา พ่อใหญ่ศักดิ์ครับผมพ่อใหญ่ศักดิ์ ครับผม
แล้วเนาะมื้อนี้
เป็นเด้อพ่อศักดิ์มื้อนี้ให้ฟันธงเนี่ยพ่อศักดิ์คนละโตกับพ่อบ่คนละโตกับปู่แหม
เว้ยตัวเดียวกันเลยเนาะ
แม่นบ่ ให้ฟันธงเนี่ย
อาจารย์เดียวกัน
ฮะ
อาจารย์เดียวกัน ตัวเดียวกันแล้วเนาะ
แม่นบ่
ปล่อยตัวหน้าผู้นึงปล่อยตัวหลังก็ได้ตัว
แต่ว่าล่างจังคนละ
อันที่ เอาล่างเอาล่างเอาว่า
ล่าง
เอาล่างเอาฟันธงเนี่ยเอาเขียนตัวใหญ่เนี่ยตัวใด ตัวใหญ่เลยเด้อ
เขียนให้อีกอยู่บ่ล่าง
แม่นตัวเดียวเลยล่าง
โอ้ขนาดบ่อยากเขียนยังเศร้าใส่อยู่
อย่าเอาหลายโตเด้เอาคนละโตพ่อ
แต่ ล่าง
เออ ตัวเดียวเลยเน้นๆรถย่อหลายโต เอาหลายโตแท้
เอา
เอา จักโต
เอาแน่
เดี๋ยวจักตัว
แล้วแต่เอา
โอ้แล้วแต่
ล่างอย่างเดียว
โอ้
ว่าเสียสุดบรรทัด
ล่างอย่างเดียว บ่กลับบ่นี่
อย่างเดียว
กลับบ่นี่
บ่ไม่ต้องกลับ
บ่ต้องกลับ เห็นบ่
ต้องกลับ
บ่ต้องกลับล่างอย่างเดียว เอาไปปูเขียนคนละโตปูเอาปู เอาปูเขียนให้เอาตัวเดียวเอาปูเขียนตัวเดียวนี่ปูเอาเนี่ย นี่นะครับเนาะ ล่างตัวเดียวคนละตัวเอา
ล่างตัวเดียวเอาว่า ล่างตัวเดียว
นี่เนาะครับเนาะให้พ่อซักให้พ่อซักเขียน
ตัวนี้เลย
ตัวใหญ่ๆเลยปู
ตัวใหญ่เลย
ล่าง
เอาตัวแปลกๆไปเลย
ครับ ฟ้างองูไหมงามจ้ะ
เอาตัวขีดละลายจังเลย เออ จังซี่เราบ่ต้องกลับ
เม็ดเดียวเลยไม่ต้องกลับคือกัน
เม็ดเดียวล่าง
อ๋อ
เท่านี้เท่านี้
แม่นบ่
แม่น
ของปูเนาะ38กับผมของพ่อใหญ่ศักดิ์ มักตัวนี้พ่อใหญ่ศักดิ์เนี่ย มักตัวใดลายกว่าหมู่นี่
ขีดได้ไหมที่ เน้นไหนได้ไหมที่
เน้นตัวใด
เอ้ย
ยังเน้นตัวเก่าเนี่ยล่ะ38คือเก่ามันนี่ล่ะ
เอา บ่คือกันอ๋อเน้น 31 31กับ37ติ
เพิ่นเน้นมาเรื่อยกัน
ไม่ต้องกลับเนาะครับเนาะ ไม่ต้องกลับติพ่อใหญ่ศักดิ์
ต้องกลับ
แม่นบ่
ไม่ต้องกลับ
ล่างนี่ก็ล่าง
ไม่ต้องกลับ
ล่างอย่างเดียวเนาะครับเนาะ
ไม่ใช่แต่ข่อยจะขาย
บนตัวเก่าปูบน38ตัวเก่าปู39ปูของปู
พอไปขายหน้าหามีเท่าใดก็
ตัวเดียวกันเลย
มี 19 29
เล่นเท่านั้นก่อน
เน้นไปที่ 39
39เน้นที่39
เน้น39
แล้วว่าเลขนิมิตมันเป็นมาต้องกับเลข29เนาะ
29
ครับผมครับ
29 92เนาะเฮากัระวังแต่ตัวนี้ล่ะตัวที่เขาเขียน
คือดับ
ครับ
ให้นี่ล่ะ
พัดลมไว้
เอา ล่างมี3บ่คือกันนี่นี่เนาะ
มัน
สามนี่
วิ่ง3กับ4
สามยันไปบนไป
3กับ 4
ตัวเฮาไปหาจับเอา
ล่างอยู่สาม
เงี้ยบ่
ยันแล่นขึ้นบนขึ้นล่างอยู่สามอยู่นี่
3 กับ 4
ล่างติ เห็นนะครับเนาะของพ่อศักดิ์กับของปูครับผม
มักสามเนี่ย
ล่างอย่างเดียว
สามตัวเดียวไปบนไปล่างเลย วันนี้
ของปูบ่นี่ของปูมาปู39บ่บนปู
แม่น
บน39เนาะครับเนาะ
ตอนนี้ซื้อว่าอะไรไม่ค่อยจะซักก็หาซื้อได้อีก10ตัวนึง
ล่าง 38
เขาขายเพื่อนในตำรวจ10ตัว
นี่ครับ
ผู้ใด
หาซื้อว่าอะไรว่า
เต็มแล้วสมบูรณ์ชื่อแล้วบ่
วันล่างเนาะครับเนาะของพ่อศักดิ์กับล่างครับผมนี่
ว้าย
หาใจก็ว่าได้
31 37 เน้น 2ตัวครับ
ที่ท่านได้ซื้อ ไปโม่ก่อนมันบ่ไหวดิบ่ได้ซื้อเนาะ
เต็มยังมีปัญหาอยู่เด้
เน้น 2อย่างครับผมเนาะ
คันถ้าเลขถือเงินนั่นเขาที่ว่าเขาก็บอกคันถ้า
นี่ครับผม เน้น2 ตัว
เลขยังไปเลข
มันแน่นอนอยู่แล้วคันเลขกัน
กันกิน เออ เลิกกันเขา
คันถือเลขกันเขาก็บอกแต่เขาจ่ายเป็นเปอร์เซ็นต์
38 39ที่ปู
คันเลขกันเขาก็จ่าย70หรือ 50 เท่านั้นละ
อันนี้ 3อันนี้ 38ของพ่อศักดิ์
เขาจะตั้งเปอร์เซ็นต์มา
นี่แล้วนี่แล้ว
สองกรณีอยู่
เอาของผมด้วยบ่นี่
เดี๋ยวมันออกงวดนี่ก่อนวันที่ 1
บนนึกกันอย่างเดียวเด้ตะบนเนาะ
ออกวันที่16วันที่17 18สิไปซื้อผลไว้เลยงวดนี้
สู้ร้อน
บ่ละแถวสว่างแถวนี่ก็ได้แล้ว
ว่าจะไปซื้อร้อน
แล่นไปยังไกล
ซื้อพี่น้องเนาะ
9 1
เขาขายรถดอกนะ
เอ้ยเขาขายรถ
91 กันไว้
มันออกกับขาย โอ้ชุ่มนั่นเขาไปซื้ออยู่นี่ว่าวันที่
โอ้เขียนวันที่ไว้
เขียนวันที่
เขียนไว้
เน้นเม็ดเดียว
เขียนวันที่ไว้พร้อม
เขาไปต้องโศกหรอว่า
นี่นะครับเนาะ
วัน
อันนี้ของปูครับผมนี่ของปู38ล่าง
เลขออกเขาไปซื้อ
นี่ครับของพ่อศักดิ์31 41 37
โอ้ตุลาแมนพฤศจิ
47ครับผม
เขียนไว้แล้ว ต้องจักแล้ว
ตะบนของบนพ่อศักดิ์คือของปูบ่
ตัวเดียวกันนั่นละ
ตัวเดียวกันบ่ตารางบ่คือกัน
ไปเรียน
ตารางบ่คือกันติพ่อศักดิ์อ๋อ
ตัวเดียวกันบน
บนตัวเดียวกัน
สามคู่
สามคู่หนึ่ง
เอาพ่อศักดิ์คือใดบ่คือปูเอานี่อธิบายฟังนี่นี่ คือใดบ่คือปูเอา
หาตัวจับมา
หาตัวจับมาเนาะ
แม่นบ่
หาตัวจับมาใส่แล้วว่างานก็หา
1379มันจะเฮ็ด
เมื่อว่างานก็สามกับ
แม่นบ่
จับได้
หาเนาะหน่วย
หรือ 1 158มันจับได้890ก็มาจับได้
แต่ว่าปูให้ 39บน 38 ล่างของปู
แล้วแต่ มีหลายสูตร เรียกใส่เอา
ก็มีคือกันแต่มันบ่เน้น
แม่นบ่มีบ่38
ว่างหันกับสามกับหา
ครับผม
หน่วย หัวนี่ก็หนึ่งกับเจ็ดหน่วย มันเน้นบ่คือกันเท่านั้นตัวเดียวก็มีตัวนี้ก็มี
แต่ ต้องผมนี่
ตัวนี้ก็วันผิดจักเทียนี่
บนนึกกัน บนอย่างเดียวกันตัวนี้ ล่างนี่ล่างคือของล่าง
ล่างบนโตนอยู่นี่มันก็บ่มีแล้วนั่นแหละอัน
ล่างบ่เฮ็ด
หนึ่งสองสาม
เอาอันนี้4 5บ่พลาดที่ปูนี่4 5 สูตรนี่
แม่น สี่ห้ากันยันมันหลุดงวดนี้มันน้อย
บ่พลาดเด้บนนึกกันนี่ปู
มันก็เก่างวดหนึ่ง
บ่ แม่น
งวด46
บ่แม่นเด้4กับ5นี่
4กับ5
21งวดไม่พลาด
บ่ถามแน่บาทนี่
4กับ9 ก็บ่ได้
สาม
3 4
พลาด
สามเราสี่ห้าแน่โอ้ยบ่
5 3 4 5 3 4 5 21งวดไม่เคยพลาด
ผิดป่ะ ผิดอยู่มันวะ
เฮ็ดหน่อย
ผิด
เฮ็ด ของอาจารย์หึ่มไปเห็นกับ เจ้าจะไปเล่นหยังบ่มีสาม
มันสู่ 4กับ9 บ่ได้มา4กับ 9 ชัวร์กว่า
โอ้ยบ่ เว้ยสี่กับเก้าดิ
เข้าทุกงวด
สูงว่าตัวเดียวก็ยังเข้า
บนอย่างเดียวไม่ต้อง
แม่นบ่ แม่น
ล่าง
บนนึกกันเนี่ยปูนี่
แต่ว่ามันหนัง10หน่วยเท่านั้นเนาะ
แต่ว่า
ของตัวนี่
ของผม
บนอย่างเดียวนี่
มี3 4 5ติแต่ผมตัด3ถิ่มเนี่ยต้องเป็น3เก่าจุดหนึ่งเนี่ยเก่า3ตัดถิ่ม3เพราะว่าของผมเนี่ย3กับเก่าว่ามันกันผมนี่ มันอยู่น้ำกันไหม คืองวด
ที่
อันนา
แล้วแต่ดอกกันนี่แล้วผู้
เอาคนละโตเนาะ
แมน
คนละตัวได้แวะเตี้ย
ผู้บางคนมันที่มันบออกใส่กันก็มี
<laughs> คนละโตนะครับเนาะ ให้แฟนคลับเบิ้งครับผม
แต่นี่วะ
มันเน้นคนละอย่างเต
ฟังอันสี่กับเก้านี่ออกใส่กันก็ยังได้
แม่นก็ยังหาสี่
ได้แต่มันหน่อย
มันสิบ่มา
ได้แต่มันหน่อย
หน่อยแต่ว่าออกอยู่
แมนได้แต่มันหน่อยครับ
หน่อย
ได้แต่มันโอกาสมาหน่อย
แต่ว่าออกได้
แมนครับ
ขั้นหนูจักสูตรนี่บ่ไปเล่นเลยตัวอื่นสี่กับเก้านี่เพียงแต่ว่าออกสี่มาเล่นเท่านี้งวดนี่เด่นตัวเดียวเก้าน่ะนะ
แมนบ่ ตัวเดียวเก่า
เด่นเก้าก็เลยเก้านี่
ของปูมีสูตร1 2 3นี่เจ้ากวนจ้ะปูทุบพลาด
27
ลักสิบบนบ่
27งวดที่28
ลักสิบบนบ่ปูนี่ ลักสิบบ่ลักหน่วย
บ่สิบไปทั้งสิบทั้ง
ลักสิบ
บาดนี้มาเป็นหน่วยหยุดเลี่ยนงวดหรอ
นี่
แม่นบ่
นี่สูตรนี่อันนี้เขาเทียบหน่อยหน่อยงวดซื้อดอกเอา
ครับผมเอาคนละตัวเนี่ย
แต่ 404ซื้อนี่เห็นไหมตัวนี้มันสิเศร้างวดที่แล้วนี่มันเศร้าหกมันว่า
ครับ ครับผม
26 27 28
ขี้ข้านเว้าบ่ต้องเว้าถึงเอาตับจ้อๆโลดมัน
มันจะ
อันนี้1 2
แต่ว่าบ่หลุดบ่ได้
เป็นหนึ่ง
3
หลุดอยู่
แมน
10 บน
ตัว
แต่มันหน่วยเดียวบ่ปูนี่
มาเป็นหน่วย
มันหน่วยงวดหนึ่งนี่เด้
เลี่ยน
มันอยู่คนหนึ่ง
เลี่ยนงวดหลายงวดแล้วเด้
งวด61 นี่เด้
3ตัวมาตัวหนึ่ง
นี่หนึ่งมาหน่วยนี่มัน อันนี้บ่ได้งวดที่มันมาหนึ่งนี่ตัวนี้ได้0กับ6
หลัก ครับ
มันยิ่งกันนะมันออกตัวกลับ
ออกใส่กัน
ครับ
พออร่อย
ตะวาง
แน่นอนอันนี้เลขติด
มันบ่ติดที่เก่าบน
4กับ9เห็นมาท่านได้รุดจากอันได้
มันบ่ปู
เบิ่งตัวเดียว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 เด้อตัวเดียว
4กับ 9 แม่นอยู่ ตัวเดียว อ๋อ
ตัวเดียว
เห็นว่า
แต่อันนี้ของผมนี่3 4 5บน หลักสิบหลักสิบหลักหน่วยเด้
มัน
21มันบ่เคยผ่านด้วยกันเด้ตัวนี้บนเนื้อกันเด้บนเป็นรางเด้
นี่
บนเนื้อกันบนเป็นราง
มันสิเป็นจังซี่
เฮ็ดเบิ่งแล้ว ครับผมปู
คันมีเลข4กับเลขเก้ามันมีเปอร์เซ็นต์ถือ
กันนี้เนาะครับเนาะบ่นัวหัวมนครับผมนี่
นะ
<coughs> มันมีแล้วเดี๋ยวติ
4 กับ 9มาตัว
<coughs> มันมีแล้วนะของพ่อตู้พ่อมกับตัวนี้คือกันอยู่นี่
เห็นบ่
9559 แมตเดียว
ทุกผมใส่
ของอยู่นี่ละพ่อลง
9559แม่น
แล้วก็มาตัวนี้
นี่สองสูตรนี่เห็นไหมนี่
บ่ ของเรา
7กับ 1อันนี้มี1อันนี้มี 7หลักสิบมัน
5กับ 6 ก็บ่ได้หลุดจักที
แม่นบ่
5กับ
หากับหกมันก็ส้นหาเนาะ
6 บาทนี่ซ้อนหาบาทนี่
แม่นอยู่
พ่อตู้ของข่อยมันก็1 2 3ก็บ่หลุดที่ว่าซั่น
ของปูกะหลายงวดเด้อปูเนาะ4กับ9หลักอันนี้วิ่งบนอันนี้หลัก10 1 2 3
มันสิมาออกตัวนั่นมันน่าเห็นบ่
นี่นะครับผม
เห็นบ่มันสิจับคู่กันจังซี่นะก็เฮาสิเน้นคักนี่เห็นบ่
ของพ่อซักตัวนี้ ครับผม
อันนี้บ่มีตัวเน้นเฮาจับคู่เห็นบ่น่ะ
ครับผมปู
ตัวนี้บ่มีตัวเน้นจับคู่เห็นบ่นี่
ครับ
นี่ตัวนี้มีตัวเน้นนี่เห็นบ่มันเน้นที่7เห็นบ่ออก 75เน้นที่5นี่เห็นบ่นี่
ครับแม่นปู
ออก50เห็นบ่นี่
ครับ
นี่มัน0กับ5ได้ตัวนี้
ครับ
มันออก50เห็นบ่นี่ มันเน้นที่
จักแต่เฮาแน่อย่าบอกทั่วไปหลาย
5มันตัวนี้เน้นที่7ออก75เนี่ยว่า อันนี้บ่มีเน้น จับคู่อันนี้บ่มีเน้น
จักแต่ฮักแต่เฮาแน่ผู้อันนั้นก็บอกเขา
อันนี้บ่มีเน้นจับคู่ตัวนี้บ่มีเน้น
ผู้เขาเว้าให้เขามาเที่ยวมาสองเที่ยว
จับคู่
ครับผม
สามเที่ยว
นั่นแหละ
เที่ยงใกล้วัด
โอ้อันนี้
มันจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่า
พ่อศักดิ์
นี่ก็บอกเนี่ย บอกเอ้ยขึ้นมายามใด
พ่อศักดิ์
อย่าเว้าของบ่เป็นศาสตร์แต่ว่า
ยัง ไปบอกเขาอยู่
มันคนนานาจิตตังจิตของคนบ่คือกัน
นั่นล่ะอย่าไปบอกหัวมัน
แมน
สร้างเจ้าจะบ่ใส่ใจ
กระสร้างแมนอยู่ดอก
เอ้ย
ปูตัวนี้ นานๆจิตตังนะปูเนาะ
แม่นานาจิตตังจิตของคนไม่เหมือนกันแต่ว่า
บอกก็เป็นบา งงวดบางสูต รใส่
หมู่เขาถือสิล้มสิตายเจ้าของบ่ถือจักเที่ยก็มี
แมน แมนแมน
มีแต่เอ้ยเถอะเบิ่งเถอะเบิ่งนี่หั่น
คือผมนี่แหละบ่ถือเทีย
อย่ามาบอกคือผมนี่ล่ะ
ดวงของคนก็บ่คือกัน
<laughs> คือผมบ่ถือเทีย
อย่ามาบอกอะไรผมนี่ล่ะผู้หนึ่ง
นานา
บ่ถือเทียนี่เนาะครับของพ่อซักกับผมนี่ วันนี้ของพ่อซักได้31 41 37 47ของปูได้ลาง
เรียนเป็นเรียนนั่นเรียนเป็นเรียน
38ตัวเดียว
ผ
ของผมบนเนาะครับเนาะ94 95กัน91ไว้
ู้ลางคนเขาก็มักเลขผู้ลางคนก็บ่มัก
แมนแมนครับผม
ผู้ลางคนมักซื้อผู้ลางคนบ่มักเฮ็ด
แมนครับผมแมน
คือกัน
นี่ครับผมนี่
เอามักเฮ็ดโพดเฮ็ดบ่เป็นก็บ่เฮ็ด
นี่ครับของปูเนาะเต็มสูตรของปูเน้นบนเน้นล่างครับผมนี่
ปูนั่นก็ เราก็อยากได้คือกันบ่จอนเรามาเราก็เฮ็ดบ่เป็นเราก็บ่เฮ็ด
นี่ครับเน้นบนเน้นล่างบนคือ3 9ล่างคือ38เนาะครับเนาะ
บวกก็บ่เป็นลบก็บ่เป็นบ่เฮ็ดเด้อคน
บ่นัวหัวมนกับผมเป็นอย่างคลิปนี้เนาะครับเนาะสบายสบายคลิปนี้ก็คือว่า
สัพเพเหระ
คุยกันวิเคราะห์เลขนะครับของคลิปนี้บ่เป็นหยังดอก อันนี้ของปู่38เม็ดเดียวล่างของพ่อศักดิ์ 31 41 37 47 เน้น37กับ31กุปหัดเน้นบน94
คาดว่าจะเป็นไปได้
95กัน91นี่ครับ <laughs>
ตามอาจารย์
ตามอาจารย์เนาะลองเบิ่งเอาพยาเข่างวดนี้แต่ว่าเด่นเก่าต้องเป็นศักดิ์เนาะบนเนาะ
เก้า
บนเก่า
เก้ากับเก้ากับสี่นี่สี่ก็เลยบอกมาเฮ็ดเอาแตะเก้า
แมน แมน
เอาก็ไปหาจับ
อ๋อ
เออเก้าไปหาจับ
ออกเลย
เก่าหาจับออกเลย
ขั้นบ่ย่านหลายก็90ฮอด91กลับพร้อมซื้อจังไดก็ถึก
นี่ครับผม โอ้ย แมนแล้วเนาะหลายตัวเนาะ นี่ครับผมแคปหน้าจอครับผม
โอ้กับมันใจเก้าเนาะ
แคปหน้าจอ คลิปนี้ก็สวัสดีครับผมนี่ของปูนะครับเนาะบนของปู
เก้าติด ตัวได้ติดเก้าเอาไปเบิดน่ะนะ
40อันนี้ของพ่อศักดิ์อันนี้ของผมอันนี้ของปูครับผมนี่
<coughs> คันสิเล่นคือของยายสวน 50โตเล่าเล่นเบิดบ้าน
คลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะ
ตะกี้ ยายสวน